แฮมโอ้ตายเลยเฮียเฮ้ยถือว่าคมผมอยากให้เป็นผู้เล่นที่รองจากผมในลำดับ Free Fire ต่อจากผมพี่เนมนิกเนมนักร้องคอหวานผมให้เลย ทุกคนผมจะเอาจริงแล้ว พี่นิกเนมจะไม่ได้ยินผมสักคิวจะตั้งใจเล่น รักพี่เนมนะครับ
อี
เอีย เปลี่ยนระบบไอ้นานว่ะเฮ้ยเปลี่ยนระบบไอ้นานหมดอ่ะจะต้องมาบอกรักใครอะอย่างเงี้ยเล่นเกมบอกรักโอ้ นอกจากแฟนจะต้องมาบอกรักพี่เนมอีกเปลี่ยนระบบหมดเลย
อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจพี่เนมด้วยนะทุกคนตอนนี้พี่เนมก็จะถึง สามหมื่น ผู้ติดตามแล้วครับผมในแฟนเพจก็ฝากไปกดติดตามแฟนเพจพี่เนมด้วยครับ
สวัสดีครับผมวันนี้พี่เนมมีวิธีการหา wallet ง่ายๆครับผมจะมาแนะนำนะครับผมเว็บนี้เลยครับผม Limited Zone นะครับหลังจากเข้ามาหน้าเว็บนะผมให้กดที่สมัครสมาชิกด้วย Facebook นะครับผมเมื่อเข้าสู่ระบบแล้วให้เรากดคลิกไปที่เติมเงินนะครับผมนะเลือก wallet ซองของขวัญนะครับทุกคนหลังจากนั้นจะมีวิธีการใช้งานนะครับผมนี่ครับผมนะเราจะไปสอนกันเลยว่าทำยังไงนะครับผมอันดับแรกครับผมเข้า True Money Wallet แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างครับผมนะคลิกไปที่ส่งซองของขวัญนะครับผมนะมาหน้านี้นะผมให้เราระบุจำนวนเงินที่เราจะเติมนะครับผมส่วนช่องที่สองก็คือ ให้เราคลิกเป็นแบ่งจำนวนเงินเท่ากันนะครับผมหลังจากนั้นให้กดหนึ่งไปเลยครับผมหลังจากนั้นเราก็จะได้ลิงก์มานะผมให้เราคัดลอกลิงก์นะครับผมนะแล้วมาวางที่หน้านี้นะครับผมโอเคเราเติมเรียบร้อยแล้วหนึ่งร้อยบาทนะครับผมให้คลิกไปที่เกมสุ่มเครดิตนะครับผมนะโอเคเราจะเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่ามา โอเคครับผมรอบแรกเราก็ได้มาหนึ่งร้อยเครดิตนะครับผมนะ มาสุ่มรอบที่สองกันเลยดีกว่า โอเคครับผมเราก็มาได้อีกหนึ่งร้อยเครดิตนะครับผมนะมาไหนพี่เนมขอสุ่มอีกหนึ่งรอบนะผมในรอบสุดท้ายแล้วกันนะ โอ้โหทุกคน เราได้มา หนึ่งพัน เครดิตครับผมมาพี่เนมก็จะไปแลกกันนะผมนะวิธีการแลกให้เรากดไปที่ถอนเครดิตนะครับทุกคนโอเคแล้วก็คลิกไปที่ True Wallet ละกันจากนั้นนะผมให้ใส่ชื่อ wallet นะผมส่วนอันที่สองคือใส่เบอร์ wallet ของตัวเองนะครับผมส่วนอันที่สามก็คือระบุจำนวนเงินนะครับผมนะไปคลิกโอเคถอนเงินเสร็จสิ้นแล้วเงินเข้าไปที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะสุ่มนะผมพี่เนมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ
ทุกคนตอนนี้ฟ้าไม่มีรหัส
เฮ้ยระยะจูบเวอร์ไปเปล่าเฮ้ยคิวไปหรือเปล่าแค่ขี้มุกไปหนึ่งทีอ่อนให้พี่หน่อยนะเกินพี่ต้องอ่อนให้ผมแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาคืนมันจูบคืนไอ้นี่มันจูบคืน โอ้โหก็อะไรวะถ้าพี่ชนะบอกรักพี่นะได้เลยครับแต่นานมันไม่เคยถ้าเกิดพี่แพ้ผมพี่ต้องบอกรักผมเอางี้ดีกว่าถ้าเขาจะบอกไงวะ เออไม่เป็นไรใครพิมพ์มาบอกรักก็ได้ ห้าม มาแล้วว่านิกเนมยังไง หนึ่งหนึ่งกับนิกเนม นักร้องดาวรุ่ง ทำไงครับแฮม คิดเอาครับ วันนี้มาหนึ่งหนึ่งอ่ะนักร้องคอหวานเอาเชียร์ใครเชียร์นานหรือพี่นิกเนมเชียร์นานบวกหนึ่งเชียร์พี่เนมก็บวกหนึ่งเหมือนกัน
โอเคครับผมวันนี้พี่เนมก็จะมาหนึ่งหนึ่งกับน้องนานนะครับผมพี่เนมเลื่อนผ่านไปพี่เนมเห็น น้องเขา stream อยู่นะครับพี่เนมก็เลยไปท้าหนึ่งหนึ่งนะครับผมนะ พี่เนมท้าหนึ่งหนึ่งไปว่าถ้าเกิดใครชนะนะครับผมก็ ให้คนนั้นบอกรักนะครับผมพี่เนมท้าบอกว่า เอ่อถ้าเกิดชนะเนี่ยบอกรักพี่เนมได้หรือเปล่าเอ่ย โอเคมาเรามาดูกันว่าเราจะชนะน้องนานหรือเปล่านะนี่เป็นเกมแรกของพี่เนมนะครับทุกคนก็อาจจะหล่นๆนิดนึงนะอาจจะ อาจจะลนๆนิดนึงนั่นแหละตั้ง ice wall อาจจะเออเออนิดนึงนะเพราะว่าเป็นเกมแรกนะครับผมก็ก็ warm กับน้องนามไปก่อนนะครับผม เออเออไม่เออก็ดูเอานะตอนนี้เดินชน ice wall ไปมั่วแล้วเฮ้ยข้างหลังข้างหลังเหมือนน้องจะตกนะแต่ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ว่าน้องเขาอยู่ข้างหลังก็จะลนๆนิดนึงนะครับผมระแวงไปหมด <laughs> ไม่รู้ว่าจะมาทางไหนเลยเออ ice wall ก็ไม่ติด มาครับผมต่อต่อต่อเอาเฮ้ยล้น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  ตั้งไอ้วอลไม่ติดตั้งไอ้วอลไม่ติดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาเฮ้ยโอ้นานเดินรอมา เฮ้ยเมื่อกี้คนทุกคนก็เห็นใช่ไหมเมื่อกี้เดินรอ ให้นานเดินรอทุกคนดูดิ
ไอพี่เนมแล้วนะพี่พี่เนมแล้วนะพี่เนมแล้วนะผมเอาแบบเบาๆก่อนเดี๋ยวเขาจะตกใจเชิงตึง อ่ะเฮ้ย เกินไปหรือเปล่า เกินไปหรือเปล่านะมันตึงเกิน
เกมเกมแรกเป็นเกม warm ไม่เฉยทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เนมไม่ยอมมาบอกเลยวันนี้ต้องบอกต้องให้น้องนานบอกรักพี่เนมให้ได้บอกเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเจอคืนเดี๋ยวเจอคืนเมื่อกี้ warm ไม่ใช่อะไรเกมแรกอ่ะน้องนาน ไปเดี๋ยวพี่เนมมาจริงแล้วเดี๋ยวพี่เนมมาจริงแล้วทุกคน ก็ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะก็ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะ step นะกับพี่เนมแบบ เออเออเฉยเกมแรกเกมแรกเออเฉยอะไร อะไร ไอ้บอลไม่มีมีลูกเดียว เอาอะไร มีลูกเดียวไอ้หนู <laughs> มีลูกเดียวอะไรยืนนิ่งทำไม เอา เอออะไรเนี่ยฮะ
君の虜になってしまえばきっと。
ยิงให้เลยเนี่ยหมวกเอฟเนี่ย อะไรมีลูกเดียวไอ้บอลมีลูกเดียวเนี่ย เอาไง งานอะไรป่ะ ต้องงานแล้วป่ะ ตั้งไอ้บอลปิดหน้าหลังให้มา เอาไง เอาเลยเปล่าเอาเลยเปล่ามาดิก็มาดิครับ
ป้าชิวไปหรือเปล่าพี่นิกเนมอย่าเพิ่งได้ใจนะครับไอ้นักขอเม็ดเดียวพอเต้น
อ้าวเฮ้ยทุกคนจับตาดูสกอร์นี้ไว้สามหนึ่งแล้วนะไอ้นี่วันนี้ไม่ทำอะไรนะวันนี้เอาแต่ให้เขายิงหัวนะ มาขอต่อเลยแล้วกันมาน้องนานพี่บอกเลยว่าจับซองควงแล้วพี่ไม่เคยไม่เคยแพ้ใครบอกเลย จับซองควงแล้วไม่เคยแพ้ใครถึงเมื่อกี้จะพลาดก็เถอะ เมื่อกี้ต่อให้น้องก็มาดิครับเออ บอกเลยว่าต้องให้น้องนานบอกรักเราให้ได้นะทุกคนนะวันนี้ เอา เอา เอาตายแล้วนะยังไม่ทำอะไรนะวันนี้แก เอางง
ออกกูตายเลยเฮียกระโดดเหมือนสไปเดอร์แมน
ทุกคนเดี๋ยวพี่เนมขอขอใช้สมาธิสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะทุกคนนะ เดี๋ยวพี่เนมขอเงียบสักสักสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะทุกคนเพื่อเพื่อเพื่อ เพื่อชัยชนะ <laughs> ไม่เพื่ออะไร มาต่อเลยมา มาน้องนาน มาน้องนาน ขอแบบโหดๆตึงๆ สองสามหรอเดี๋ยวตบคืนให้ดู ก็ไม่น่ากลัวหรอกนะน้องนานนะ เอา เอาตายแล้วเหรอเอา
โอ้ยตายอีกแล้วว่ะไอ้เหี้ย เวอร์ไปป่ะ
เธอ
เกิน
เสียงดังกว่าตัว
เอาจริงนะถ้าผมเอาจริงพี่เนมอาจจะไม่ได้กินผมสักคิวนะเอาตายนี้ผมจะเอาเล่น
อ้าวน้องนานอาการเป็นไงบอกหมอหน่อยสิ ก็สามหนึ่งแรกก็เป็นการวอร์มมือเฉยๆนะก็อย่าเพิ่งตายใจไว้นะน้องนาน บอกเลยว่าพี่จับซองควงไม่เคยจะแพ้ใครหรอกเออ ทุกคนพี่เนมขออนุญาตใช้สมาธิแป๊บหนึ่งนะ รู้สึกน้องนานจะตึงแล้วนะจะเล่นตึงแล้วนะเล่นเชิงตึงแล้วนะ อืมโดนหัวโดนหัว ขออนุญาตใช้สมาธิแป๊บหนึ่งทุกคน เฉียวเฉียวหัวนะเมื่อกี้นะ ไม่ตายไม่เป็นไรครับผม บอกเลยว่า ซองโนหนึ่ง เอา เอาเฮ้ยเวอร์
แฮมโอ้ตายเลยเฮียเฮ้ยหรือว่าคมผมอยากให้เป็นผู้เล่นที่รองจากผมในลำดับ Free Fire ต่อจากผมพี่เนมนิกเนมนักร้องคอหวานยกให้เลย คนผมจะเอาจริงแล้ว พี่นิกเนมจะไม่ได้ยินผมสักคิวจะตั้งใจเล่น บอกแค่นี้แหละ
เอาน้องนานสี่สามแล้วนะ สี่สามแล้วนะเห็นโม้ไว้เยอะนะต้นเกมอ่ะ
พี่นิกเนมจะไม่ได้กินผมสักคิวพี่นิกเนมจะไม่ได้กินผมสักคิว
ขออนุญาตตบคืนละกัน เอามาดิครับมาดิครับมาดิครับน้องนาน ขอพี่เนมตบเจ็ดสามไม่ได้ปะวะ สามเกมแรกเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสามเกมแรกเป็นการวอร์มมือนะทุกคนนะ ถือว่าอ่อนๆให้น้องนานก่อนแล้วแล้วช่วยโอ้ไม่รู้เรื่องนะ ขอใช้สมาธิก่อนนะทุกคน
เออใจเย็นๆนะครับใจเย็นนะครับ จับทางแล้วอย่างแรกเราต้องจับทางเป็นในการเล่น Free Fire รู้ว่าเขาออกทางไหนเราก็จะรอรู้ทางครับ อาจจะไม่โง่ให้กระโดดให้เขายิงฟรีนะครับอ่ะ
สองสองร้อยเมตรต้องมาแล้วปะ สองควงสองร้อยเมตรต้องออกมาแล้วต้องได้งัดออกมาใช้ละ เอาโดนหัวเม็ดนึงโดนหัวเม็ดนึง เอาแดงครับผมแดงแดงเมื่อกี้แดงนะ เมื่อกี้แดงนะ
ว้ายว้าย จะคมไปหรือเปล่าเล่นสคริปต์หรือเปล่าเนี่ยพี่เนม
เอาคนดูสกอร์ดิ เอาห้าสามแล้วเหรอ <laughs> จบเร็วเกินไปนะน้องนาน ไม่เห็นตึงเหมือนต้นคลิปเลย น้องนานขอก๊อตก๊อตได้หรือเปล่าไหนบอกว่าจะไม่บอกรักพี่เนมนะ ไม่บอกรักพี่เนมนะอะไรไอ้วอลไม่มีเอาไป กระสุนไม่มีเดี๋ยวฝังหัวให้ <laughs> หยอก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 มาขอขอเชิงตึงนะทุกคนขอเงียบก่อน <coughs> อ้าว
ว้ายเฮ้ยพี่เนมเขาเล่นเวอร์จังเป้าวะใช้สคริปต์แน่เลยรู้ว่าผมวิ่งออกทางไหนก็ต้องดักอีกทางนึง ไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ย
อืมหกหกสามนะ
พี่นิกเนมจะไม่ได้กินผมสักคิวพี่นิกเนมจะไม่ได้กินผมสักคิว
เหมือนว่าวันนี้จะมีคนได้บอกรักหรือเปล่าเหมือนจะมีคนได้บอกรักแล้วนะครับทุกคน เอาสกอร์หกสามแล้วนะ มันเกิดอย่างขึ้น
แอม DS1 สู้ๆนะคะเฮ้ยใช่แฟนเขาปะวะเฮ้ยแฟนเขาก็มาด้วย
君の虜になってしまえばきっと。
เกินสามีภรรยามาเชียร์อย่างนี้จะไม่ทันให้ผมว่าและทำไมเขาชนะหวานใจให้กำลังใจอย่างนี้เองเธอเอาเราเอามั่ง เดี๋ยวเขาจะแพ้แล้วช่วยเชียร์หน่อยเธอ ขอกำลังใจหน่อย เธอ ตัว ทุกคนนะครับสาเหตุที่ผมแพ้ไม่ใช่ว่าผมอ่อนหรืออะไรนะครับขาดกำลังใจหลักเองนั่นเองนะครับขาดกำลังใจหลักเองนั่นเองนะครับขาดกำลังใจหลักเองนั่นเองนะครับเธอเอาเราเอามั่ง เดี๋ยวเขาจะแพ้แล้วช่วยเชียร์หน่อยเธอ ขอกำลังใจหน่อย
เฮ้ยล้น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  เกมสุดท้ายไม่ต้องล้นนะเนมใจเย็น น้องนะ เฮ้ยโดนหัวโดนหัวโดนหัวเอาแตกดิครับผมเดินอย่างนี้ก็แตกดิครับเอา
เลิกเล่นไอ้เหี้ยตึงไปเป้าอ่ะ เฮ้ยตึงไปเป้ารีบบอกก่อน DS1 เกิน ไอ้เหี้ยเล่นสคริปต์ปะวะ
ใช่
ไอ้เหี้ย เขาอาจจะไม่ได้เขาอาจจะเล่น
อีแอปไปก็รับดิ
Free Fire แต่เขา กำลังรับครับ ชื่ออะไรอ่ะ
อะไรซีตัวสีน้ำตาล
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ไปแล้ว
มันไม่ขึ้นลืมอะไรหรือเปล่า ไอ้นั่นมันจะเสียระบบปะวะระดับไอ้นาเนี่ยนะต้องมาบอกรักเล่นเกมบอกแพ้แล้วบอกรัก เสียทรงหมดเลยอะแต่แต่แต่จะไม่ให้พี่เนมน้อยหน้าละกัน รักพี่เนมนะครับ
เนี่ยพอแอดไปก็รับเปิดตัว
ขอขออนุญาตนะครับ ไม่ขึ้นเธอ เนี่ยนะครับผมมากเลยครับ มาเมื่อกี้น้องอะไรนะขอหวานหวานเอามีหวานหวานด้วยระวังหวานใจพี่น้อยใจนะเดี๋ยวหวานเกินละลายเลยพี่จะติดใจ
โอ้โหคำพูดเนาะ
รักพี่เนมนะครับ
อี
เอีย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード。
เสียระบบไอ้นานว่ะเฮ้ยเสียระบบไอ้นานหมดอ่ะจะต้องมาบอกรักใครอะอย่างเงี้ยเล่นเกมบอกรักโอ้ นอกจากแฟนจะต้องมาบอกรักพี่เนมอีกเสียระบบหมดเลย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード。